สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแจ็คเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากหายหน้าหายตาไปนานเกือบเดือนนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้ติดธุระนะครับ ติดออกไปหาลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ติดส่งของ บ้างนะครับผม ส่วนมากจะออกไปหาลูกค้าใหม่นะครับผม ก็วันนี้มีคนมาถามนะครับว่า ช่วยแนะนำ การขายข้าวสารให้หน่อยนะครับอยากเปิดร้านขายข้าวสาร ก็วันนี้จะมาให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากขายข้าวสารใหม่นะครับผม ก่อนอื่นเลยครับ ลูกค้าหายี่ปั๊วหรือร้านส่งในพื้นที่ที่ท่านอยู่นะครับผม หรือเขตจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ สองเลยครับ เงินลงทุน เงินลงทุนเนี่ยควรพอประมาณในการลงทุนไม่ใช่ว่าลงหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยลูกค้ามันอาจจะเข้าน้อยนะ ในการเลือกซื้อข้าวเนี่ยข้าวราคามันสูงนะฮะ แล้วก็ ต้นทุนเนี่ยมันสูงมากนะครับแต่ส่วนกำไรมันก็จะน้อยนะถ้าเราส่งได้เยอะกำไรมันก็จะเยอะนะครับผม ส่วนแหล่งทำเลนะฮะแหล่งทำเลนี่ควรจะเป็นแหล่งชุมชนที่ไม่มีข้าวสารนะฮะหรือตลาดนัด ที่ไม่มีข้าวสารขายนะครับ แถวนั้น ถ้าเป็นชุมชนใหญ่ๆมีร้านอาหารเยอะๆเนี่ย ถ้าเป็นทำเลเหมาะเนี่ยลูกค้าตัดสินใจเลยครับอยากขายข้าวสารจริงๆจังลงเลยครับไม่ต้องไปเสียดายเงิน สี่ การเลือกซื้อข้าวสารเนี่ยเราควรเลือกตั้งแต่ข้าวแข็งเกรดราคาถูกนะครับ ไปจนถึงราคาข้าวหอมมะลิเกรดดีนะครับ เช่น ข้าวน้องหมาข้าวตาแห้งข้าวเสาไห้ข้าวหอมมะลิข้าวพิเศษข้าวหอมมะลิกลางปีหอมปทุม หอมมะลิแท้สักสามสี่ตัวแล้วก็ปทุมเอิงอ่อนปลายหอมมะลิ แล้วก็สุรินทร์ หรือ เกรดไหนก็ได้ที่ร้านค้าร้านส่งเขาแนะนำมานะครับ ก็เปิดหลากหลายไว้ก่อนนะฮะ เผื่อลูกค้ามาซื้อเนี่ยมันจะได้มีตัวเลือกให้ลูกค้าเยอะนะครับอย่าไปจำกัดข้าวนะครับถ้าเราไปจำกัดข้าวเนี่ยเราจะเสียโอกาสในการค้าขายได้นะครับเผื่อลูกค้าเขาถามหาตัวนั้นตอนนี้มันไม่มีให้เขาเนี่ยเขาก็ไปซื้อร้านอื่นแล้ววันต่อมาเขาก็จะไม่มาหาเรา นะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ผมเจอมาหลายรายแล้วครับผมสั่งข้าวไปขายเนี่ยจำกัดข้าว พอ มาขอคำแนะนำก็ให้คำแนะนำไปแล้วเขาก็ไม่เอาเขาก็ ทำตามใจเขา สุดท้ายก็ไปไม่รอดครับ การตั้งร้านเนี่ย การจัดร้านเนี่ยจัดให้มันสวยนะครับเปิดเรียงกันเลยครับสิบหก สิบเจ็ดตัวเนี่ยเปิดตักขายไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจครับ ราคาขายปลีกเนี่ยขายตามท้องตลาดนัดได้เลยหรือถ้าท่านไม่สนถ้าท่านไม่รู้เนี่ยท่านสามารถถามร้านส่งได้นะครับว่า ข้าวตัวนี้มันสมควรที่จะขายราคาไหนนะครับผม ถ้าแถวนั้นไม่มีข้าวตัวนี้ขายเราสามารถกดราคาได้นะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ย ที่จะเอาข้าวมาขายเนี่ยต้องมีความมั่นใจในการขายหรือมั่นใจในสินค้า ของท่านนะครับ ที่ท่านนำมาขาย อย่างเช่น ข้าวหอมปทุมเนี่ยมันจะมีหลายเกรดหลายเบอร์หลายราคานะครับ ท่านไปเลือกข้าวมาตัวหนึ่งเนี่ยเป็นปทุมเนี่ย ท่านมั่นใจสินค้าตัวนี้แล้วว่ามันหุงดีหุงขึ้นหม้อท่านลองหุงแล้วว่ามันดีอย่างเงี้ยท่านก็แนะนำไปเลยครับ ถ้าลูกค้ามาถามหาตัวนู้นตัวนี้ท่านไม่ต้องไปสนใจครับ สนใจสิ่งที่เราจะขายตรงหน้านะครับ เสนอไปเลยครับ กล้าได้กล้าเสียเสนอไปเลยครับเพื่อเขากินติดใจเนี่ยเขากลับมาซื้อใหม่เนี่ยท่านจะได้ลูกค้าประจำ ครับผมคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผมผมก็มาแนะนำตามความรู้ที่ผมให้มานะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ